พรรคไทยก้าวหน้าฮะเป็นพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะฮะที่เราให้ความสำคัญกับพี่น้องรปภ.พี่น้องแม่บ้านนะฮะเพราะว่าในฐานะผมเองเนี่ยผมก็ได้สัมผัสนะฮะได้ทำงานด้านนี้มาเป็นระยะเวลานานนะผมว่าร่วม 40 ปีได้เห็นปัญหานะของพี่น้องรปภ.นะฮะซึ่งเรามองว่า ยังไม่รับการดูแลจากภาครัฐนะฮะยังไม่ได้เกิดความเป็นธรรมต่างๆหลายอย่างที่เป็นปัญหาฉะนั้นเรามองว่า เมื่อเรามาเป็นพรรคการเมืองแล้วเนี่ยเราก็อยากแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะสิ่งที่แก้ได้ที่เป็นรูปธรรมผมก็เชื่อว่าเราคงจะต้องไปแก้ที่เรื่องของกฎหมายในขณะนี้เรามีกฎหมายธุรกิจรักษาความปลอดภัยพ.ศ. 2558 นะฮะ ซึ่งก็ได้บังคับมาประมาณ8 ปีแล้ว แต่กฎหมายฉบับนี้ผมมองดูแล้วมันยังขาดความสมบูรณ์ขาดความเป็นธรรมนะฮะหลายอย่าง ที่ไม่สามารถที่จะพัฒนานะอาชีพรปภ.ให้เป็นอาชีพที่มีความมั่นคง มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะฮะเท่าที่ควรนะฮะฉะนั้นผมมองว่าสิ่งหนึ่งที่พรรคไทยก้าวหน้าได้เล็งเห็นก็คือว่าเราจะไปดำเนินการในเรื่องของการแก้ไขกฎหมาย ธุรกิจรักษาความปลอดภัยพ.ศ. 2558 นะฮะโดยที่จะเพิ่มในเรื่องของหมวดสวัสดิการนะฮะที่จะ ช่วยในเรื่องของ กรณีนะฮะ การเสียชีวิตนะฮะ เราก็จะให้ 500,000 บาทนะฮะ รวมทั้งในเรื่องของกรณีเรื่องของการเกษียณอายุนะฮะเพราะบุคคลเหล่านี้ผมเชื่อว่าเขาทำงานทั้งตลอดชีวิตนะฮะเขาก็คงจะต้องเมื่อเกษียณเนี่ยก็ควรจะให้ สิ่งอะไรเป็นเงินที่ให้เกิดความมั่นคงต่ออาชีพเขาต่อชีวิตเขาในการดำเนินชีวิตต่อไปเนี่ยก็ 10,000 บาทนะฮะรวมทั้งค่าเสี่ยงภัยอันตรายเพราะถือว่ารปภ.เป็นอาชีพหนึ่งที่มีความเป็นอันตรายนะฮะมีความเสี่ยงดังนั้นเราก็พรรคเองก็จะให้ 1,500 บาทนะฮะสิ่งเหล่านี้ผมมองว่า มันก็จะทำให้อาชีพนี้นะฮะเป็นอาชีพที่มีความสนใจนะบุคคลก็เข้ามาสู่อาชีพมากขึ้นและเป็นหลักประกันให้แก่อาชีพรปภ.รวมทั้งการเพิ่มความการให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ในอาชีพนะฮะสิ่งนี้ก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่พรรคตระหนักที่จะต้องผลักดันและแก้ไขต่อไปนะครับ เราต้องการแก้ไขปัญหานะฮะปัญหาความเหลื่อมล้ำต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นนะฮะในบ้านเราก็เป็นปัญหาหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะ แก้ได้นะฮะนั้นก็พรรคไทยก้าวหน้าก็ตระหนักสิ่งเหล่านี้แล้วก็ จะ นำพานะฮะพยายามที่จะนำพานโยบายนะฮะซึ่งเป็นนโยบายดีๆของพรรคไทยก้าวหน้าเนี่ยสู่การปฏิบัติให้ได้นะฮะอย่างน้อยก็มีโอกาสได้ไปเป็นผู้แทนในสภาผู้แทนราษฎรถ้าเรามากกว่านั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ไปเป็นรัฐบาลและก็สามารถที่จะนำพานโยบาย ของพรรคไทยก้าวหน้า ได้ให้ได้ในการปฏิบัตินะฮะแล้วก็จะส่งผลต่อพี่น้องคนไทยทุกคนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องคุณภาพชีวิตหรือการแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็ นำพาซึ่งความเจริญมั่นคงให้แก่ประเทศชาตินะฮะงั้นก็ ฝากพรรคไทยก้าวหน้านะฮะด้วยครับ